สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ นิทานและหุ่นสำหรับเด็กปฐมวัยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องนิทานและหุ่นสำหรับเด็กปฐมวัย ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า หัวข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง ความหมายของนิทาน สอง ความสำคัญของนิทานที่มีต่อเด็กปฐมวัย สาม การแบ่งประเภทของนิทาน สี่ ประโยชน์ของนิทาน ห้า ข้อดีของนิทาน หก ความหมายของหุ่น เจ็ด ความสำคัญของหุ่น แปด ประเภทของหุ่น และ เก้า ประโยชน์ของหุ่น เอ๊ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า นิทานมีความสำคัญและมีประโยชน์ยังไงต่อเด็กปฐมวัย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้แล้วค่ะ ความหมายของนิทาน นิทานหมายถึง เรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมา หรือมีผู้แต่งขึ้น เพื่อให้ผู้ฟังได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ซึ่งจะสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม คติสอนใจที่พึงประสงค์ สามารถนำความคิดที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากเนื้อหาของนิทาน หรือเพื่อนำไปปรับเป็นสื่อการเรียนรู้ของเด็กนั่นเองค่ะ ความสำคัญของนิทานที่มีต่อเด็กปฐมวัย สำนักเลขาธิการสภาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน้า สิบเอ็ด ถึงหน้า สิบหก ได้ระบุถึงความสำคัญของนิทานไว้ว่า นิทานเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะนอกจากนิทานจะช่วยให้เด็กๆมีความสุขสนุกสนาน แล้วยังเป็นโลกแห่งจินตนาการที่สมบูรณ์แบบ เพื่อช่วยถักทอสายใยความรัก ความฝัน สานสัมพันธ์อันอบอุ่น ความระมุนระไมในกลุ่มสมาชิกครอบครัว อีกทั้งนิทานยังให้แง่คิดคติสอนใจ และปรัชญาชีวิตอันล้ำลึกแก่เด็ก นิทานมีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กดังนี้ หนึ่ง ช่วยพัฒนาเด็กทางด้านลักษณะชีวิต สอง การพัฒนาเด็กด้านบุคลิกภาพ สาม การพัฒนาเด็กด้านความรู้และสติปัญญา สี่ การพัฒนาเด็กในด้านทักษะและความสามารถ และ ห้า การพัฒนาเด็กในด้านสุขภาพ การแบ่งประเภทของนิทาน ประเภทของนิทานแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง นิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านประกอบไปด้วย นิทานอธิบายเหตุ นิทานสุภาษิต นิทานสัตว์ต่างๆ นิทานรักใคร่ นิทานตลกขบขัน นิทานเกี่ยวกับผีและวิญญาณ นิทานปริศนา นิทานทางพระพุทธศาสนา นิทานทางประวัติศาสตร์ และนิทานไม่รู้จบค่ะ สอง นิทานสมัยใหม่ นิทานสมัยใหม่ประกอบไปด้วย เทพนิยาย นิทานชีวิต นิทานโกหก นิทานเกี่ยวกับยักษ์ นิทานปรัมปรา นิทานเกี่ยวกับวีรบุรุษ นิทานอีสปหรือคติสอนใจ ตำนานและเทวปกรณ์ นิทานท้องถิ่น นิทานเรื่องสัตว์ นิทานไม่รู้จบ นิทานเกี่ยวกับการผจญภัย นิทานอธิบายเหตุ นิทานตลกขบขัน นิทานเรื่องผี และนิทานเกี่ยวกับความลึกลับผู้วิเศษ ต่อไปเรามีตัวอย่างนิทานมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ปูกับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยซื่อตรง ไม่เคยทรยศหักหลังใคร แต่งูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายามตักเตือนอย่างไรก็ตาม แต่มันกลับไม่เคยฟังและไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลย จนในที่สุด ปูหมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนอีก มันจึงตัดสินใจใช้ก้ามอันใหญ่โตหนีบงูจนตาย ขณะที่งูกำลังจะสิ้นใจ ตัวของมันได้คลายออกมาเป็นเส้นตรง เจ้าปูจึงพูดขึ้นว่า
ถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนตัวที่นอนเหยียดยาวอยู่อย่างนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกงย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายก็ตาม
ประโยชน์ของนิทาน หนึ่ง นิทานจะช่วยเสริมพัฒนาการตามวัย สอง นิทานจะช่วยสร้างสมาธิ สาม นิทานจะช่วยสร้างจินตนาการ สี่ นิทานคือสื่อในการสร้างความอบอุ่นค่ะ ข้อดีของนิทาน นิทานช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกน้อย ด้วยการเล่านิทาน เป็นวิธีการที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกน้อย และเป็นการสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เด็ก เราได้ยกข้อดีของนิทานมาทั้งหมด เก้า ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยสร้างปัญญาให้แก่เด็ก นิทานจะช่วยให้เด็กฉลาดทั้งทางด้านปัญญา และฉลาดทั้งทางด้านอารมณ์ สอง ทำให้เด็กช่างคิด ช่างถาม ช่างสังเกต สาม เรียนรู้ภาษา มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษา สี่ ฝึกจับประเด็น การเล่าซ้ำจะทำให้เด็กจำเรื่องได้ และมองภาพรวมอย่างเข้าใจ เข้าใจเรื่องได้เร็ว ห้า ฝึกสมาธิ การตั้งใจฟังนิทาน เป็นการฝึกสมาธิให้แก่เด็กเป็นอย่างดีค่ะ หก จินตนาการ การฟังนิทานเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้แก่เด็กเป็นอย่างดี เจ็ด คุณธรรม ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เด็กจากเนื้อหาในนิทาน แปด รักการอ่าน การอ่านนิทานให้เด็กฟังบ่อยๆ จะช่วยปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน และ เก้า ความสุข บรรยากาศในการเล่านิทานเป็นความสุขในครอบครัวได้ค่ะ ความหมายของหุ่น หุ่นเป็นวัตถุที่สร้างขึ้นแล้วนำมาทำให้เคลื่อนไหวได้ เพื่อสื่อความหมายกับผู้อื่น โดยใช้ในการสื่อสาร นำความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ แรงบันดาลใจ และความฝันมาทำให้เป็นตัวตนขึ้นมา ดังนั้นจึงเป็นรูปจำลอง หรือเลียนแบบจากของจริง ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ สิ่งต่างๆ สามารถเคลื่อนไหวและสื่อสารกับบุคคลให้เข้าใจความหมายที่สื่อได้ ความสำคัญของหุ่น หุ่นมีความสำคัญมาก โดยมีจุดเริ่มต้นจากการกระตุ้นสิ่งเร้าความสนใจ ด้วยการเคลื่อนไหวที่เหมือนมีชีวิต ช่วยส่งเสริมจินตนาการการกล้าแสดงออก ชักจูงให้เข้าร่วมกิจกรรม ช่วยปลูกฝังแนวความคิด เป็นสื่อการเรียนทุกวิชา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ให้ความบันเทิงในการแสดงบนเวที หุ่นจึงเป็นสิ่งที่ส่งจากความรู้สึก ความต้องการของผู้ถ่ายทอด เพื่อให้ผู้รับการถ่ายทอดเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ประเภทของหุ่น หุ่นแบ่งออกเป็นหกประเภท ดังนี้ หนึ่ง หุ่นมือ มีหลายขนาด ทำจากถุงผ้า กระดาษ หรือพลาสติก สอง หุ่นนิ้วมือ มีขนาดเล็ก เนื่องจากเป็นการใช้นิ้วมือเชิดแสดง ทำจากกระดาษหรือผ้า สาม หุ่นสำหรับสร้างเป็นภาพยนตร์ รูปร่างเหมือนมนุษย์มากที่สุด สร้างขึ้นสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ สี่ หุ่นกระบอก ลำตัวของหุ่นมีส่วนกลวงภายใน เพื่อให้แขนสอดเข้าไปเชิดได้ ทำจากกระดาษหรือไม้ที่มีเนื้อเบา ห้า หุ่นเงาหรือหุ่นตะลุง ทำจากหนังหรือกระดาษแข็ง มีลักษณะของหุ่นประเภทนี้เป็นแบบแผ่นภาพแบน และ หก หุ่นสายเชิด เป็นหุ่นแบบใช้เส้นเชือกชักเชิด ทำจากไม้ กระดาษปิดกาว หรือผ้ายัดนุ่นค่ะ
ในป่าสุขสันต์ฟ้าสางวันใหม่ หนูน้อยตื่นเต้น เดินไปเดินไป พบคุณกระต่ายก็เข้าไปถาม รู้ไหมพวกเราจะมีเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิ กระต่ายน้อยตอบไว หนูน้อยขานไข เขาว่าเพื่อนใหม่ หน้ากลมตัวโต เขาคือใครหนอ คุณกระต่ายบอกต่อ เขาว่าเพื่อนใหม่ มีตัวสีน้ำตาล ใครกันนะใคร ทั้งสองตื่นเต้นเดินไปเดินไปพบเจ้าลิงจ๋อ ก็เข้าไปถาม ลิงจ๋อรู้ไหม ข่าวคราวเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิเจ้าจ๋อตอบไว เพื่อนเรามาใหม่ จมูกสีชมพูเหมือนแก้มของฉันเขาคือใครกันทั้งสามตื่นเต้นเดินไปเดินไป ทั้งสามตื่นเต้น เดินไปเดินไปพบกับเจ้าสิงโตก็เข้าไปถาม สิงโตรู้ไหม เรื่องราวเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิ สิงโตตอบ เห็นว่าเพื่อนใหม่ มีหูเหมือนฉันเอ๊ะใครกันนะ ทั้งสี่ตื่นเต้นเดินไปเดินไปพบกับเจ้าช้างก็เข้าไปถาม รู้แล้วหรือยัง เรื่องเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิช้างตอบทันใด ทั้งห้าตื่นเต้นเดินไปเดินไปพบคุณเต่าน้อยก็เข้าไปถาม รู้แล้วใช่ไหมเกี่ยวกับเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิ เต่าร้องตอบไป ฉันรู้เพื่อนใหม่มีสี่ขาเหมือนฉัน เป็นใครกันหนอ ทั้งหกตื่นเต้นเดินไปเดินไป พบเจ้าแกะน้อยก็เข้าไปถาม รู้เรื่องเพื่อนใหม่บ้างแล้วใช่ไหม รู้สิรู้สิแกะยิ้มตอบไว เขาว่าเพื่อนใหม่ ขนปุยเหมือนฉัน ใครกันนะเออ ทั้งเจ็ดตื่นเต้นเดินไปเดินไป พบเจ้าลูกหมูก็เข้าไปถามลูกหมูรู้ไหมเรามีเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิ ลูกหมูบอกไป เขาว่าเพื่อนใหม่อ้วนปุ๊กเหมือนฉัน แล้วใครกันล่ะ ทั้งแปดตื่นเต้น เดินไปเดินไป พบเจ้าวัวกินหญ้าก็เข้าไปถาม เรามีเพื่อนใหม่รู้แล้วใช่ไหม รู้สิรู้สิ เจ้าวัวตอบไวรู้ว่าเพื่อนใหม่ ชอบกินน้ำผึ้งเหมือนกับตัวฉัน เอ๊ คือใครกัน ทั้งเก้าตื่นเต้นเดินไปเดินไป เอ๊ะ นั่นบ้านใคร ต่างร้องเรียกถามรู้ไหมพวกเราจะมีเพื่อนใหม่ รู้สิรู้สิฉันรู้ว่าใครฉันคือ หมีตัวใหญ่เพื่อนใหม่ของเธอ
ประโยชน์ของหุ่น หุ่นนั้นมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านการแสดง การสื่อความหมาย ความรู้สึกนึกคิด ให้ประโยชน์มากมายในหลายๆด้าน วันนี้เราได้ยกตัวอย่างประโยชน์ของหุ่นมาพูดเจ็ดข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้แก่เด็กระหว่างวันได้ สอง ช่วยเพิ่มทักษะทางด้านสังคม เพราะการเล่นร่วมกันหลายคนก่อให้เกิดสังคมของเด็กได้ สาม ช่วยพัฒนาเด็กทั้งทางด้านอารมณ์ได้ สี่ ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในการพูด การอ่าน และการฟัง ห้า การเล่นหุ่นประกอบดนตรีสร้างความรักในเสียงเพลง สร้างจิตใจอันเบิกบานให้แก่เด็ก หก ช่วยเสริมสร้างสถานการณ์จำลอง ฝึกให้เด็กเข้าใจบทบาทสมมุติ และวิธีการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และ เจ็ด ช่วยเพิ่มความดึงดูดความสนใจให้แก่เด็กในการทำกิจกรรมที่ไม่สร้างสรรค์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เพื่อนๆได้ฟังคำอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ในเรื่องนิทานและหุ่นสำหรับเด็กปฐมวัย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ